การประชุมประกาศผลคืบหน้าของการวิจัยบันทึกไม้ไผ่สมัยจ้ายกั๋วที่เก็บไว้ในมหาวิทยาลัยชิงหัว สิบสาม ได้จัดขึ้นที่มหาวิทยาลัยชิงหัว ซึ่งได้ประกาศบทบันทึกบนไม้ไผ่ ห้า บท เป็นข้อมูลการค้นพบใหม่สำหรับการวิจัยประเพณี ดนตรี และแนวคิดสมัยก่อนราชวงศ์ฉิน ในเดือนกรกฎาคมปี สองพันแปด หนังสือที่บันทึกไว้บนแผ่นไม้ไผ่ของสมัยจ้ายกั๋วที่กระจายอยู่นอกประเทศประมาณ สองพันห้าร้อย ชิ้น ถูกเก็บไว้ที่มหาวิทยาลัยชิงหัว ผู้เชี่ยวชาญตรวจแล้วรับรองว่า เนื้อหาที่บันทึกไว้ส่วนใหญ่เป็นเรื่องด้านเศรษฐกิจ ประวัติศาสตร์ ซึ่งเกี่ยวถึงแกนหลักของวัฒนธรรมดั้งเดิมของจีน ส่วนใหญ่เป็นแผ่นไม้ไผ่ที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อน มีคุณค่าทางวิชาการอย่างสูงมาก ทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้กล่าวว่า ทีมงานนักวิจัยจะเตรียมออกหนังสือวิจัยหนึ่งเล่มต่อปี สู่แวดวงวิชาการและสาธารณชน